Netflix ทำตี้แตกอีกแล้ว บังคับคนดูต้องอยู่บ้านเดียวกัน งานนี้ Netflix จะเจ๊งไหม ไปดูกันครับ เรียกได้ว่าเป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากๆนะสำหรับ Netflix ครับ จากเดิมเนี่ยที่เราจะแชร์ดูกับเพื่อนที่ไหนก็ได้ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้จะต้องอยู่บ้านเดียวกัน หรือล็อกอินผ่าน Wi-Fi บ้านหลักนะครับทุกๆ 30 วัน โดยราคานะครับแบบมาตรฐานธรรมดาเนี่ย Full HD 349 บาทต่อเดือนครับ จะเพิ่มสมาชิกได้ 1 คน ในราคา 99 บาทครับ และถ้าเอามาหารนะครับก็จะอยู่ตกคนละ 224 บาท ส่วนแบบพรีเมียม 4K เนี่ย 419 บาทต่อเดือนครับ สามารถเพิ่มสมาชิกได้ 2 คน คนละ 99 บาท ถ้าเกิดเอามาหาร 3 คนนะครับ ตกคนละ 206 บาทเท่านั้น ซึ่งบัญชีเสริมเหล่านี้นะครับจะไม่สามารถสร้างโปรไฟล์ได้เลยครับ จะต้องไปต่อรองกับบ้านหลักเท่านั้น ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้ Netflix ได้เงินมากขึ้น เขานะครับก็ได้ลองตลาดอเมริกามันแล้ว ช่วงแรกๆเนี่ยก็มีเสียงบ่นอยู่ไม่น้อย แต่กำไรครับทำได้สูงขึ้นจากการตั้งกฎแบบนี้ เพราะงั้นแล้วใครที่มองว่าเดี๋ยว Netflix มึงเจ๊งแน่ ไม่ครับ มันรวยขึ้น แล้วเพื่อนๆล่ะจะใช้ต่อหรือพอแค่นี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ